แฟนเรา กับเพื่อนเรา พอเราเผลอหันหลังให้แค่คืนเดียวเอาแฟนเราไปนอน และผู้ชายก็พอกันเลย แม่เพ็ญไปวัดวันเดียวเอาเพื่อนเราไปนอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ความจริงแม่เพ็ญจะไปวัดนะคะเพื่อนๆอยากจะไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ไป อาหารก็มีเรียบร้อยแล้วซื้อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆแต่เมื่อวานนี้แม่เพ็ญน่ะไม่สบายทั้งวันเลยค่ะ คือ ปวดหัว ทั้งวัน ทีนี้ กินอาหารไปมันก็ผืดอมมาค่ะเพื่อนๆปวดหัวไปกันใหญ่เลย เวลาแม่เพ็ญปวดหัวทีไรมันอยู่ยากมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นไมเกรนนะคะ แม่เพ็ญก็เลยอ้วกออกตอนเย็นตอนที่แม่เพ็ญจะไปนอนนะคะ ก็นั่นก็4 ทุ่มแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็จะไปนอนพอกินยาแก้ปวดเสร็จจะไปนอนเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆมันตีขึ้น <laughs> ออกหมดเลยแม่เพ็ญก็เลยสบายไปค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ออกนะคะแม่เพ็ญคงจะนอนปวดหัวทั้งวันแล้วก็เช้ามาก็ไม่หาย วันนี้รู้สึกว่าเบาหน่อยค่ะ ส่วนคุณลุงนั้นก็ <laughs> ไม่รู้หลับสบายหรือเปล่าเพราะว่าแกไปโรงพยาบาลมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วคุณลุงก็ถามว่าเอ๊ะพักนี้ทำไมเธออ้วกบ่อยจัง <laughs> เพื่อนก็บอกไม่รู้ ก็บางครั้งอาการมันก็เป็นอย่างนี้แต่อ้วกออกนะมันเป็นการดีค่ะ ไม่งั้นมันก็จะผืดพรมอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> แต่พรุ่งนี้แม่เพ็ญคิดว่าอยากจะไปวัดนะคะเพื่อนเพราะว่ามีอาหาร เรียบร้อยแล้วจะต้องตื่นแต่เช้าวางแผน แล้วก็ นั่งรถเมล์ไปค่ะไม่มีรถคุณลุง ต้องเอารถไปทำงาน พูดถึงเรื่องไปวัดเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอ่ยเรื่องหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆช่วงนั้นน่ะ แม่เพ็ญก็ยังอยู่คนเดียวอยู่ค่ะ ยังอยู่คนเดียวอยู่ และแม่เพ็ญก็ไปวัดบ่อยค่ะเพื่อนๆไปวัดบ่อยมาก ไปเกือบทุกวีคเอนด์ก็ว่าได้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนั้นมีการปฏิบัติธรรมค่ะ และแม่เพ็ญก็ไปสอบธรรม ไปแค่คืนเดียวเองค่ะเพื่อนๆ และแม่เพ็ญมีเพื่อนคนไทยอยู่คนหนึ่ง ที่ช่วงนั้นเราสนิทกันมากเลยค่ะเราไปเที่ยวกันบ่อยมีอะไรก็ ติดต่อกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าแม่เพ็ญอะสงสารเขารักเขามีความรู้สึกว่าเขาโดนโจมตีค่ะคือคนไทยโจมตีเขาเรื่องราวมันเป็นยังไงแม่เพ็ญไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้เขามาคบกับแม่เพ็ญแล้วก็มีเพื่อนเขามาเตือนแม่เพ็ญว่า ระวังนะคบ ผู้หญิงคนนี้ห้ามให้เขายืมเงินเป็นเด็ดขาดความจริงอ่ะเป็นเพื่อนของเขาอะค่ะเพื่อนเขาก็มาเตือนให้แม่เพ็ญระวังตัว แม่เพ็ญบอกโอ้ยแต่เรื่องเงินอ่ะแม่เพ็ญไม่มีให้ยืมหรอกเขามีเงินมีทองเขาให้คนอื่นยืม ตามที่ได้ยินมาผู้หญิงคนนี้ให้คนอื่นยืม แล้วก็ไม่ได้คืน ทีนี้แม่เพ็ญก็ได้ยินข่าวว่าอ้าว ไปไปมามาได้ยินข่าวว่าผู้หญิงคนนี้ไปยืมเขาอันนี้แม่เพ็ญก็เลยไม่รู้ค่ะเพื่อนๆอันนี้แม่เพ็ญก็ไม่ขอตัดสินใจอะไร แต่แม่เพ็ญก็จะมา พูดเรื่องอื่นไม่ได้พูดเรื่องนี้แล้วค่ะแม่เพ็ญจะมาพูดเรื่องที่ช่วงที่แม่เพ็ญไปวัดคนเดียวแม่เพ็ญไปค้างคืนเดียวไปสอบธรรมะนะคะ ก็วัดใกล้ๆบ้านนี้แหละค่ะนั่งรถเมล์ไปทีนี้แม่เพ็ญก็มี ลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญ คบผู้ชายไว้อยู่คนหนึ่งช่วงที่ยังไม่ได้เจอคุณลุงอะค่ะเพื่อนๆตอนที่แม่เพ็ญอยู่คนเดียวแม่เพ็ญก็คบผู้ชายคนนี้ ก็เรียกว่าเป็นแฟนกันนะคะเพื่อนๆเป็นแฟนใหม่ๆ เพิ่งจะรู้จักกันนะคะ ก็คบกันได้หลายเดือนอยู่ ทีนี้เพื่อนผู้หญิงคนนี้ เขาออกไปกับเพื่อนเขา แล้ววันนั้นแม่เพ็ญก็ ไปกับ เด็กนะคะไปกับผู้ชายคนนี้ที่ว่าเป็นแฟนกันนี้แหละค่ะ ก็ไปนั่งดื่มด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์เห็นผู้หญิงไทยสองคนแล้วก็เห็นเพื่อนคนนี้นั่งอยู่ แล้วแม่เพ็ญก็ไปนั่งด้วย แฟนแม่เพ็ญคนนี้ค่ะก็ไปนั่งด้วยไปนั่งกับแม่เพ็ญนั่งอยู่ข้างๆกัน แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็นั่งอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้าม แล้วแม่เพ็ญก็บอกว่า ให้ไปซื้อดื่มให้เพื่อนแม่เพ็ญหน่อย แล้วแกก็ไปซื้อดื่มค่ะเพื่อนๆ ไปซื้อดื่มให้แก้วหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเขา ชอบ แฟนแม่เพ็ญเขาว่าอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าแฟนแม่เพ็ญน่ะหล่อแต่งตัวดีจิโก้หน่อยๆจิโก้แบบสุภาพแล้วก็หล่อด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วอายุก็กำลังดีเขาว่าอย่างนั้นค่ะ แต่ความจริงผู้ชายคนนี้อ่อนกว่าแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็คิดว่า แม่เพ็ญคิดว่าถ้าเราเป็นแฟนกันเราก็คงจะไปไม่รอดเพราะว่า เขาอ่อนกว่าแม่เพ็ญหลายปีแต่เราก็คบกันได้หลายเดือนอยู่ค่ะ แต่เพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาชอบ เพื่อนแม่เพ็ญเขาก็พูดกับแม่เพ็ญตรงๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายว่าเรื่องมันจะบานปลาย ช่วงนั้นแม่เพ็ญไปวัดแม่เพ็ญก็ส่งข้อความ ให้แฟนคนนี้อยู่นะคะเพื่อนๆนั่ง สอบธรรมะอยู่ก็ส่งข้อความให้เขาอยู่เขาก็ส่งไปหาแม่เพ็ญอยู่ค่ะ ต่อมาแม่เพ็ญก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้หญิงเข้ามาบอกว่า เขาไปเจอกับ แฟนของแม่เพ็ญคนนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วเขาได้เสียกันว่าอย่างนั้นเขาเอาแฟนของแม่เพ็ญนี้ไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองไปทำอาหารให้กิน แล้วก็พากันนอนค่ะ นอนทีนี้ก็นอนด้วยกันมีอะไรกัน เขาบอกแต่ว่า เขายุ่งกันกับแฟนแม่เพ็ญคนนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้แม่เพ็ญน่ะ ก็เลยไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยอะไร วันหลังมาแม่เพ็ญก็ โทรไปหาผู้ชายคนนี้เราก็ได้ออกไปข้างนอกกันค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ได้คุยกันค่ะทางเพื่อนผู้หญิงคนนี้ค่ะเขายังติดต่อ แฟนของแม่เพ็ญนี้ติดต่ออย่างสนิทอย่างใกล้ชิดเลยค่ะเพื่อนๆเขาส่งข้อความหาผู้ชายคนนี้ตลอดเลยค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ให้ท่าอะไร แล้วผู้หญิงคนนี้เขาอยากจะอธิบายแม่เพ็ญนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่เพ็ญนะไม่อยากจะฟังเพราะว่าคำอธิบายกับความจริงนั้น มันไม่ตรงกันที่แม่เพ็ญอยู่กับแฟนคนนี้เขาอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าไม่ต้องไปถามผู้หญิงหรอกเพราะว่า ผู้หญิงอ่ะเวลาเขาอธิบายไม่ตรงถามฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะอธิบายเองเขาอธิบายให้เธอฟังเขาก็อธิบายไปอีกอย่างหนึ่งแล้วเวลาฉันอธิบายให้เธอฟังแล้วมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันอยู่ที่ว่าเราหรือเขาจะตั้งใจอธิบายอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแฟนแม่เพ็ญคนนี้เลยเล่าให้ฟังว่า เขาน่ะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็ไปเจอกันก็เลี้ยงดื่มกันนะคะเพื่อนๆ เขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงดื่มในฐานะที่ เขาน่ะเป็นเพื่อนแม่เพ็ญตอนที่ไปกับแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็เป็นคนบอกเองนะคะบอกว่าให้ซื้อดื่มให้ วันนั้น พอเทคปิดนะคะเขาก็ไปด้วยกันแล้วเพื่อนของเขาก็ไป นอน กับผู้หญิงคือเป็นเพื่อนของผู้หญิงคนนี้ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเพื่อนแม่เพ็ญนี้ก็นอนกับแฟนแม่เพ็ญเองค่ะ ก็อยู่ด้วยกันเมื่อคืนเขาก็เล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าทำอาหารให้กินแล้วก็ ไปนอน แล้วเพนก็นอนแล้วนอนยังไงเขาก็บอกว่านอนเตียงเดียวกัน <laughs> โหนอนเตียงเดียวกันเป็นเตียงของผู้หญิงเอง แล้วแม่เพ็ญก็ถาม ทำไมเธอนอนเตียงเดียวกัน บอกว่ามันไม่มีที่นอนเขาว่าอย่างนั้นโซฟาก็มีพื้นก็มีถ้าเขาจะนอนแต่ถ้าคนจะยุ่งมัน ก็จะต้องยุ่งนะคะเพื่อนๆอยากจะพูดในคำที่ว่า แฟนเราไม่อยู่หมาคาบแฟนเราไปแดกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าแม่เพ็ญก็ ไม่อยากจะพูดคำนั้นแต่ก็พูดไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้มันเข้าคลิปไปเลย <laughs> แม่เพ็ญก็มาเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงไทยเราเป็นเพื่อนกันถึงจะสนิทแค่ไหนแต่ก็ไว้ใจกันไม่ได้ เรื่องเงินก็ไว้ใจกันไม่ได้เรื่องผู้ชายก็ไว้ใจกันไม่ได้แม้กระทั่งเป็นลูกเป็นผัวแต่งงานกันแล้วก็ยังเอาผัวเราไปนอนได้นะคะเพื่อนๆอันนี้ไว้ใจกันไม่ได้เลย เรื่องเงินก็แล้วเรื่องผู้ชายก็แล้วเป็นแฟนกันก็แล้ว อันนี้แม่เพ็ญก็เห็นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่เพ็ญไปเที่ยวบ่อยเป็นเล่นๆหัวอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆทีนี้แม่เพ็ญเห็นเยอะแม่เพ็ญถึงได้บอกแฟนเรา กับเพื่อนเรา พอเราเผลอหันหลังให้แค่คืนเดียวเอาแฟนเราไปนอน และผู้ชายก็พอกันเลย แม่เพ็ญไปวัดวันเดียวเอาเพื่อนเราไปนอนผู้หญิงเป็นฝ่ายส่งข้อความตลอด และผู้ชายคนนี้เขาก็ให้แม่เพ็ญดูข้อความก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็โชว์ไม่กี่ข้อความหรอกครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะโชว์ทุกข้อความใครจะมาโชว์หมดคนมันทำผิด ใครจะ เอาความผิดของตัวเองมาอวดเพราะว่าทั้งเพื่อนเรา ทั้ง แฟนเราพอกันเลย ถ้าไม่พอกันเรื่องมันก็คงจะไม่เกิดหรอกค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็ อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนที่มีเพื่อนฝรั่งหรือเพื่อนไทยก็ตามนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญไปเที่ยวมาแม่เพ็ญก็เห็นค่ะช่วงนั้น เตือนเอาไว้อย่าให้ปลาอยู่กับแมวนะคะเพื่อนๆแมวคาบปลาไปแล้วแมวก็เป็นใจปลาก็เป็นใจด้วยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญเสียใจค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ติดต่อกับแม่เพ็ญเลยทั้งที่ช่วงนั้นเราติดต่อกันตลอดว่า เราจะออกไปข้างนอก ก็โทรหากันส่งข้อความหากันช่วงนั้นเราจะอยู่ใกล้ชิดกันมากเป็นเพื่อนกันอยู่ใกล้ชิดกันมากเลยค่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะเพื่อนๆเขาไม่กล้าติดต่อแม่เพ็ญเลยเวลาออกไปข้างนอกนี้ปกติเขาจะโทรหาจะส่งข้อความหาว่าไปไหมออกไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย แล้วแม่เพ็ญก็เห็นเขาออกไปคนเดียววันหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ ทักทายเขาแต่เขาไม่กล้าทักทายแม่เพ็ญ แม่เพ็ญก็ต้องทักทายเขาก่อนเขาก็ทักทายกลับอยู่แต่เขาทักทายกลับมาแบบเขินๆนะคะเพื่อนๆแต่แม่เพ็ญก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แม่เพ็ญน่ะไม่ได้คิดว่าจะเป็น แฟนกับผู้ชายคนนี้ไปตลอดก็เลยไปปล่อยมันไปไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้มาทำลายความเป็นเพื่อนของเราแล้วทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ก็ติดต่อหรือว่าส่งข้อความห่างๆนานที่ปีหนอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็คงจะมาเล่าแค่นี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณ ที่กดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะแม่เพ็ญขออนุญาตไหว้มือเดียวนะคะเพื่อนๆ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ